บรรยากาศเช้าวันนี้นะคะฝนตกตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยไม่หยุดสักทีนะคะ จะไปเอาของที่รถก็เปียกแน่ ลืมเอาร่มออกมาร่มก็อยู่ในรถ กะจะไปซื้อของตลาดสักหน่อยก็ จะไปได้หรือเปล่าเนาะดูอาการก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านนะคะ วันนี้นะคะ ฝนตกแต่เช้าเลยไม่ใช่แต่เช้านะคะตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อวานตกแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ ป่านนี้ทางเข้าวัดก็คงจะเละตุ้มเป๊ะ <laughs> ไม่รู้เป็นยังไงบ้างแม่ชีว่าจะออกไปซื้ออาหารที่ตลาด เพราะว่าวันนี้อาหารเช้าก็จะมีแต่ข้าวต้มนะคะของแม่ ก่อนแม่ชียังไม่ได้กินข้าวนะคะ พอดีในข้าวต้มก็มีผักชีนะคะพอดีแม่กินผักชีไม่ได้ แม่ชีก็เลยต้องไปซื้อ อาหารข้างนอกมาให้แม่ด้วยนะคะเพราะว่าแม่ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็คือผิดผักชีผิดกระบูน แม่กินผักชีไม่ได้นะคะผักชีฝรั่งผัก ที่บ้านเราเรียกผักชีจีนนะคะไม่ใช่ผักชีฝรั่ง คนอีสานเรียกผักชีจีนแต่ผักชีลาวนี่กินได้นะคะ อู้ฝนตก ฝน ตอนนี้กำลังยืนตั้งหลักอยู่กำลังคิดว่าจะไปหรือไม่ไปดี ถ้าไม่ไปแม่ก็จะไม่ได้กินข้าวเช้านะคะเพราะว่า ยาหลังอาหารเช้านี่เยอะมากประมาณ10 เม็ด มาม่าแม่ก็กินไม่เป็นกินไม่ได้นะคะแม่ไม่กินมาม่าไม่เคยกินมาม่าแม่บอกว่าภาษาอีสานว่ามันขิวค่ะพี่น้องต้มมาม่ามันขิวแม่กินมาม่าไม่เป็น แล้วแม่ก็ไม่ชอบมาม่าด้วย แล้วก็กะจะไป ซื้อน้ำเต้าหู้หรือว่าซื้ออาหารที่มันมีประโยชน์สำหรับคนป่วยนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็คิดว่าจะกางร่มไปอะค่ะ ตอนนี้ฝนตก จะไปตลาดได้ไหมเนาะ ไม่มีคนเลยเงียบแล้วก็แถวนี้ไม่มีใครมาขายของไม่มีใครมาขายอาหารเลยนะคะ ตรงตึกนี้เป็นตึกรักษาผู้ป่วยโควิดนะคะ ส่วนฟากรั้วนี้ไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เลยรั้วนี้ไปก็จะเป็นโรงพยาบาลสนามนะคะ ตอนนี้ลมแรง เดี๋ยวเราจะไป ซื้อของตลาดกันนะคะ เพราะว่าถ้าแม่ชีไม่ไปแม่ก็จะไม่ได้กินข้าวนะคะ เพราะว่าเช้านี้ข้าวที่โรงพยาบาลมีเพียงข้าวต้ม ซึ่งเป็นข้าวต้มที่ใส่ผักชีแล้วแม่กินไม่ได้นะคะ ก็เลยจะไปซื้ออาหารให้แม่ใหม่ แล้วแม่ชีก็ยังไม่ได้กินข้าวด้วย แล้วข้าวเย็นเราไม่ได้กินข้าวเย็นแล้วก็จะทำให้ ตอนเช้าหิวข้าวมากนะคะ แล้วอีกอย่างเราต้องใช้พลังงานเยอะนะคะ ถ้าไม่กินก็จะหิว นี่คือ บรรยากาศ ด้านหน้าโรงพยาบาลนะคะ ตรงนี้เป็นเขตโรงพยาบาลสนามนะคะ ห้ามเข้า ก่อนได้รับอนุญาต นี่คือ โรงพยาบาลสนามก็อยู่ติดกับโรงพยาบาล เป็นหอประชุม โอ้ฝนตกแรงอยู่ แค่นี้ไม่ถือว่าลำบากนะคะ ถือว่าจิ๊บจิ๊บเพราะว่าในโลกนี้ ยังมีคนลำบากกว่าเราเยอะ แม่ชีไม่เคยคิดว่ามันเป็นความลำบากนะคะ คิดแค่ว่า ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เราก็ต้องมาถึงจุดจุดนี้ แม่ชียืนอยู่ป้ายรถเมล์ ให้ดูบรรยากาศ นี่คือตัวอำเภอนาเชือกนะคะ เดินไปไม่ไกล ก็จะเป็นตลาดแล้ว แม่ชีจะไปซื้อแป๊บเดียวนะคะ จะซื้อแค่ไม่กี่อย่างแล้วก็รีบมาเลยนะคะ รีบซื้อรีบมา จะไม่ไปเดินเตะๆนะคะ ก็คือเราคิดในใจไว้แล้วว่าจะซื้ออะไร เราก็ตรงไปซื้อสิ่งนั้นเลย แล้วก็รีบมานะคะ พอเข้ามาในตัวเมืองตัวอำเภอ บรรยากาศก็ไม่เหมือนในวัดนะคะ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง อยู่ที่วัดมันเป็นธรรมชาติดี พอเข้ามาในเมืองรู้สึก น่ากลัวไปหมด แต่ไม่ออกมาก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันก็8 โมงกว่าแล้วรอให้ฝนหยุดตกแต่เช้าก็ไม่หยุดสักที ก็เลยจำเป็นต้องกางร่มออกมานะคะ ตลาดก็อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลนะคะ รีบไปรีบกลับ ในชีวิตของคนหนึ่งคนนะคะ เราไม่รู้ว่า ในวันข้างหน้าเราจะเจอ อุปสรรคอะไรบ้าง ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ อุปสรรคเจอกันทุกคน อยู่ที่ว่าใครจะเจอรูปแบบไหน เจอมากเจอน้อยไม่เท่ากัน อยู่ที่บุญและกรรมของใครของมันนะคะ แต่แม่ชีจะรีบเดินเข้าไปในตลาดก่อน ค่ะตอนนี้แม่ชีกลับเข้ามาในโรงพยาบาลแล้วนะคะ กำลังจะ เดินเข้าห้องนะคะ จะมืดหน่อย รีบไปรีบกลับนะคะ เข้าห้องแล้ว ตอนนี้แม่ชีเข้ามาห้องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงละ นี่ก็ อยู่กับแม่แล้ว ตอนนี้ก็อยู่กับแม่แล้วนะคะ เข้ามาในห้องปลอดเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวรีบเอาหาข้าวหาน้ำหายาให้แม่กินก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ